คือผมเนี่ยมาทำงานเป็นตำรวจนะครับ เลยต้องมาจับคนร้ายเฝ้าผู้คุม อะไรวะเนี่ย ระเบิด RPG เงินมีเท่าไหร่นะฮะ 2,000 ดาฟอนเทเกอร์ ปุ๊บ โอ้ยยิงคนเล่นครับ โคตรโหด ตำรวจบ้าแล้วโคตรโหดเลยไปไหน เฮ้ย ทำได้ไงวะ เฮ้ยหนีไปไหนเดี๋ยวคนไล่ เฮ้ย เฮ้ย ได้เงินมาแล้วไปแล้ว โอ้ยเจอคนร้ายแล้วครับเจอคนร้ายแล้วครับเจอคนร้ายแล้วครับเจอครับแล้วครับ จับคนร้ายแล้ว เจอแล้วผ่านหน้าพี่เอง เฮ้ยอยู่ไหนน่าจะเจอแล้ว คนร้ายบินได้คนร้ายบินได้คนร้ายบินได้ คนร้าย คนร้ายบ้าอะไรวะเนี่ยบินได้ เฮ้ย ลอยได้มันมีเจ็ตแพ็ค ยิงโดนไหมนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเขาจับคนเขาหาทำร้ายตำรวจเขาหาจับคน เอาไหม เฮ้ย ยิงไปยิงยิงยิงมันโอ้ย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  โอ้มันบินได้ ขอหาจับคนขอหาทำร้ายตำรวจ ขอหาอะไรแรงมากขอไปจับไปดิ เฮ้ยยิงไม่โดนแล้ว เออ โอ้โอ้ โอ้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  เฮ้ย เฮ้ย โดนแล้ว นะวะ เออ เออเออเออเพราะว่าทรัคเกอร์ ไม่นะตำรวจแฟนดีโดนยิงอัดตูดตายได้ อาร์เกอร์ที่ตายลงไปแล้ว ผมชื่อฟานนักเกอร์ เป็นตัวแทนเขาวันนี้ กระต่ายอีกรอบเป็นไงดีแหละ ผมต้องเป็นผู้คุมความทำให้ได้ครับ ได้มากอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมไม่อ่อนคอยให้คนร้ายแล้ว ผมยิงมันด้วย AK นั่นแหละ แม่งเสียเงินอีก แต่ฟอนนักเกอร์ที่ผ่อนผมเยอะมาก นี่ปืนบ้าวะเนี่ย เฮ้ย จ่าฟอนนักเกอร์ผม ตายไปแล้ว หวนที่กลับมาไม่ได้ ฟื้นได้ด้วย แต่ฟื้นตลอดเลยนะ What the fuck เราเป็นตำรวจแผนดีแท้ๆทำไมต้องฟื้นปืนด้วย ไม่เข้าใจ น่าเป็นแก๊สพิษ มั้งนะ จะไปล่องหนกันแน่ อ้าว ใช้แล้วใช้เลยล่ะ What the fuck โดนมันไถตังแล้ว เออ ยังไม่หมดฮะ แล้วไปทางไหนเนี่ย คือตอนที่เรายิง โอ้ยจ่าฟอนเนเกอร์ ลูกพี่ลูกน้องผมตายแล้วแป๊บนึงขอเดินกลับบ้านก่อน ผมจะไม่ให้พอเป็นตำรวจของคุณต้องพ่ายแพ้งี้ครับ มาจับคนร้ายว่าคุณ ปีนไปเฮ้ย โอ้ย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  ด่าเขานะผมขับเครื่องบินก่อนนะความจริง เฮ้ย จ้า เฮ้ย มา บอยออกมา ออกมานี่จ่าวัน นี่จ่าวานแบงค์ฟาไนเกอร์ นี่คือบินกู เฮ้ย คิดว่ามองไม่เห็นนะเว้ย อ้าวว่ายน้ำแทนเลย เฮ้ยตกน้ำ จ่าได้ฝอนผมฟางรถขึ้นมา ก็ฟางมันทำไมวะเนี่ยถ้าใช้ไม่ได้ นี่ไงจ่าฝอนตรงนี้มา จ่าวานเฟนิกซ์ขอบคุณครับ ผมก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อจับคนร้ายที่ฆ่าคุณ จ่าแฟงไปนะครับตอนนี้ เพื่อความ มันน่าจะจับระเบียดปืนได้เนาะ ขึ้นสิอ๋อขึ้นละ เยี่ยงแพ็กแมน หาคนร้ายอยู่ หายากจังว่า โลกกำลังมีภัย ฮีโร่ก็ไม่ทำอะไรเลย มันได้ไปไหนล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะมันอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยซูเปอร์แมน ยิงแม่นมาก โอ้โอ้ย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  จับประมาณนี้ก็ให้ผมจับได้ดิอ้าวไปซะละ ขณะนี้คนรู้จับแล้วครับ เฮ้ย หนีไม่ได้ เออมันบินได้เหรอ เออ ไอพวกซูเปอร์ฮีโร่ ผมไม่ช่วยแล้วครับจ่า เออ ข้อหาจับกุมผมข้าจับคุณโอ้ยโอ้จับคุณโอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วไม่นะ เออ จ่าแฟงได้ตายไปแล้ว ตอนนี้คือจ่า ยิงไป โอ้แล้วครับ โดนติดโจกเลย ไอ้พวกมันก็ยามแหกคุกครับ แต่เขายอมล่ะเฮ้ยบ้าเปล่า เฮ้ย มันนับ ยิงสิ เฮ้ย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 จ่าจ่าเฮ้ยเฮ้ยออกแล้ว โอ้ โอ้ ลงฆ่าคนชัดๆ เออ โอ้ย พยายามจับพยายามให้ตายนะครับ ผมตำรวจดีไงตำรวจดี ดีเหลือเกิน เอาเฮ้ย วันนี้ไปแล้วเฮ้ย ใครจะยอมให้หนีแล้วเว้ย อ้าวเฮ้ยเบนตกไอ้ อ้าวตกน้ำมาละ ไม่นะ ตามไม่ทันอะไรอย่างงี้ เฮ้ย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 ไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ยขึ้นไปบิน บิน บินบินไปบินบินเฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อ โอ้ เจอมันอีกรอบไหมครับมาฆ่ามันได้เลยจับไปไม่ใช่ฆ่า พวกฟาเร็วนั่นฆ่าจ่าแฟรงค์ฟาเนเกอร์จ่าฟาเนเกอร์จ่าตู้ฟาเนเกอร์เขามีฟาเนเกอร์หมดเลยวะ จ่าจะยังจัดการได้เลย ของพวกมัน ตำรวจที่แปดนี้ทั้ง3คนตายไป พวกเขายังไม่ทันทำดีเลย แต่พวกเขาเป็นคนดี ทำไมทำกันอย่างงี้ โอ้ โอ้โหเพียบเลย ขอทับคันทับคุณอยู่นะวะ อ๋อเนี่ยมันขึ้นไปทางนี้ครับ ตรงนี้มันเร็วจริง เอาเฮ้ย ไปนี่หรอก เอาเฮ้ย เฮ้ย มานี่ทางนี้เนี่ย เอาเวรกรรมไม่ไง เฮ้ย เวรเลย เวรกรรมเข้าไปก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห หาออกครับหาทางออกก่อน โอ้ย เวรกรรมชิป โอ้ย แล้วทำไมเราที่ตำรวจทำไมต้องออก โดนกูไง โอ้ยทำไม ต้องโดนคนเดียวเลย เออเออเออ เออ กูผิดอะไร เออโอ้ยโอ้ย ทำ ผมขอจับคุณ ข้อหา ไปไหนแล้ว ผมขอจับคุณ ข้อหาการผิดปล้นขโมยของมีค่าเพชรพลอยอะไรก็ตาม ที่เป็นของสาธารณชน ดูพี่ดูกับข้าวก่อนพี่ยังมีเหลืออยู่ไหม ไม่น่ามีนะครับ ไปครับ จากฟวานเนเกอร์จ่าแฟงจ่าตู้ต้องภูมิใจตนแน่แล้วจ่าจีโอด้วยก็ลืมไปเลย หายจ่าได้เกิน แล้วเครื่องบินกูไปไหนวะเนี่ย มาวันนี้ทำอะไรได้วะเนี่ยฮะมา555อ้าวเฮ้ยยังมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้เยอะไปแล้ว โอ้ยอย่า ขอจับคุณ ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ อ้าว เฮ้ย ดีมากทุกคน ดีมากทุกคน ดีมากเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย ไปกันเถอะ